สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยาก ชม และให้มาเช็คราคา ที่วัดประดู่ฉิมพีของหลวงปู่โต๊ะนะครับวันนี้ผมมา ถึงวัดเลยครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปเช็คดูราคาวัตถุมงคลของทาง วัดประดู่ฉิมพี หรือวัดหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูราคาพระปิดตาก่อนนะครับจากทางวัดเลยนะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับเพื่อนๆแต่หลักๆก็คือราคาเท่ากันนะครับเพื่อนๆห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับ เนื้อว่านก็ห้าร้อยนะครับเพื่อนๆนี่คือนี่ราคาจากวัดเลยนะครับ ถ้าถ้ารุ่นนี้ห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ มีหลายคนถามนะครับว่าเป็นรุ่นทันหลวงปู่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับคือสร้างขึ้นมาใหม่แต่ว่าก็ราคาอยู่ห้าร้อยนะครับถ้าทันหลวงปู่ราคาไม่ได้อย่างนี้นะครับ นี่ก็มาถึง ล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตที่เป็นรูปเหมือนหัวใจรูปใบโพนี่เล็กๆนะเก้าร้อยนะครับเพื่อนๆเก้าร้อยบาท ถ้าเป็นองค์เหลี่ยมๆ เป็นล็อกเก็ตเหลี่ยมๆนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับราคาสูงอยู่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถ้าเล็กๆนี่ แปดร้อย เก้าร้อย นะครับเพื่อนๆ ถ้ากลมๆ ถ้ากลมๆเล็กๆเนี่ยแปดร้อยนะครับเนี่ยแปดร้อยบาท ราคาจาก ตู้ในวัดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็จะมี เก้าร้อยก็มีนะครับเก้าร้อยเป็นเหมือนพระสมเด็จสามร้อยห้าสิบก็มีครับ สมเด็จสามร้อยห้าสิบอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ราคาสูงเฉพาะ พระปิดตานะครับถ้าวัดหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพี ลูกอมนี้ลูกอมหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ นี่ครับราคาครับเพื่อนๆ หลักๆก็จะอยู่สามร้อยถึงห้าร้อยนะครับ สี่ร้อยประมาณนี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับเป็นชุดก็มี เจ็ดร้อยบาทก็มีนะครับเป็นบางรุ่นนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับเพื่อนๆสำหรับราคาพระปิดตานะครับ เจ็ดร้อยบาทอย่างอย่างต่ำนี้ห้าร้อยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆชมเอา เนื้อว่านก็มี ก็สวยนะครับสวย นี่ครับ เพื่อนๆชมราคากันเลยครับ อยู่ที่รุ่นด้วยนะครับ ราคาจะไม่เหมือนกัน ล็อกเก็ตสวยมากครับ มี แปดร้อย เก้าร้อยแล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับเพื่อนๆน่าสนใจเลยทีเดียว เพื่อนๆมีเวลา วันเสาร์อาทิตย์ก็แวะมาได้นะครับวัดประดู่ฉิมพีวัดหลวงปู่โต๊ะ ก็อยู่ไม่ไกลกันจากวัดปากน้ำนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ไปไหว้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำแล้วก็ข้ามสะพานมาตรงกันข้ามกันครับเพื่อนๆ วัตถุมงคลมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับเข้ามาชมกันได้ ตรงนี้จะติดแอร์นะครับ ที่ให้เราเข้ามาเช่าวัตถุมงคลเนี่ย เลือกชมเลือกดูใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆนี่เป็น ตู้เช่าวัตถุมงคลจากทางวัดเลยนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับเพื่อนๆแวะมาได้ครับสำหรับวัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลังจากนั้นก็จะพาเพื่อนๆขึ้นไปกราบ รูปเหมือนหลวงปู่นะครับ อยู่บนนี้นะครับ นี่ก็มีรูปหลวงปู่โต๊ะตอนในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมานะครับ ขึ้นไปเลยครับผม พระราชสังวราพิมลหรือหลวงปู่โต๊ะท่านเป็นชาวสมุทรสงครามถือกำเนิดในสกุล รัตนครณบ้านใกล้คลองบางน้อยตำบลบางพรมอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม มีนายลอยและนางทัพเป็นบิดามารดา เกิดเมื่อวันอังคารขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าปีกุลตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ดเดือนมีนาคมพศก็ สองพันสี่ร้อยสามสิบ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันรวมสองท่าน โดยท่านเป็นคนโต คือ พระราชสังวราพิมลหรือหลวงปู่โต๊ะนะครับสองนายเฉื่อยรัตนคร ถึงแก่กรรมไปแล้วนะครับ ครั้นเมื่ออายุครบยี่สิบปีท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดประดู่ฉิมพลี เมื่อวันอังคารเดือนแปดขึ้นเจ็ดค่ำปีมะแม่ตรงกับวันที่สิบหก กรกฎาคมพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยมีพระครู สมณธรรมสมาทาน วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูอัครานุสิทธิ์ วัดนวลนรดิศเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูธรรม วิรัตวัดกำแพงเป็นอนุสาวนาจารย์ มีฉายาในพระพุทธศาสนาว่า อินทสุวรรณโน หลวงปู่โต๊ะท่านสนใจศึกษาด้านวิปัสสนาธุระมาตั้งแต่ยังเป็นสามเณร เท่าที่ทราบท่านศึกษากับพระอาจารย์พรหมวัดประดู่ฉิมพลีก่อน พระอาจารย์พรหมมรณภาพแล้วจึงไปศึกษากับหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งหลวงปู่โต๊ะมีความชื่นชมและเคารพในความเก่งกล้าสามารถของหลวงพ่อรุ่งเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้หลวงปู่โต๊ะยังได้ไปเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนหน้าที่หลวงพ่อเนียมจะมรณภาพในอีก สองสาม ปีต่อมา และออกธุดงค์ไปทางภาคเหนือหลายครั้ง ต่อมาจึงได้มารู้จักคุ้นเคยกับหลวงพ่อสด หรือพระมงคลเทพมุนีวัดปากน้ำซึ่งมีอายุแก่กว่าท่านสี่ปี หลวงพ่อสดได้ชักชวนท่านให้ไปเรียนกับพระอาจารย์โหน่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีอีกระยะหนึ่ง นอกจากนี้แล้วหลวงปู่โต๊ะยังได้เรียนวิชาเพิ่มเติมจากพระอาจารย์อีกหลายท่านอาทิ หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคลยานาวา และอีกหลายพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น หลังจากนั้นท่านก็กลับมาปฏิบัติจิตภาวนาโดยตัวของท่านเองที่วัดต่อมา เพื่อนมีโอกาสมีเวลาก็แวะมากราบหลวงปู่โต๊ะได้นะครับ ที่วัดประดู่ฉิมพี แล้วก็มาเช่าวัตถุมงคลได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและรับฟังด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้บารมีหลวงปู่คุ้มครอง ทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ สวัสดีครับ